ถ้าคุณผู้ชมได้ดูนะครับ ลองคอมเมนต์บอกนะครับ ว่าตั้งชื่ออะไรดี
ยายชอบเรียกปีกล้วยนะคะท่านผู้ชม <laughs> เราก็จะใส่ทีเดียวเลยนะคะ
เหมาะที่วิธีทำเลยนะครับ ชอบห่อใบตองเลยนะครับ
นี่ค่ะ
อืมเราห่อแบบนี้เลย ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วครับแค่ดูกันครับ อืม เป็นเมนูแม่ลูกอ่อนได้ด้วย สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันทุกวันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมเลยนะครับ
ค่ะ เจอกัน
ผมก็ไม่รู้จะทักคุณผู้ชมยังไงแล้วตอนนี้นะ
<laughs> เจอเจอกันตอนเช้าทุกวันนะคะ ทุกวันตอนเช้านะคะ
อืม วันนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวพัตเตอร์มาแน่วันเนี้ย
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เดี๋ยวออกมากินข้าวหลังบ้าน <laughs> วันนี้มีหัวปลีด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่
ค่ะ
หัวปลีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้แม่เตรียมน้ำ
น้ำไว้นะคะ แล้วมีใบตองด้วยนะคะ วันนี้
น้ำใส่น้ำเกลือใช่ไหม
ค่ะ เกลือหน่อยหนึ่ง เกลือหนึ่งช้อนนะคะ อันนี้นะคะ
อืม
นี่ค่ะ มีใบตองด้วยนะคะ อ่า
อืม เมนูนึ่งแน่นอนนะครับเห็นซึ้งอยู่ข้างๆนี่ครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เมนูอะไรครับแม่
วันนี้ หมกหัวปีใส่ไก่นะคะ
อืม หมกหัวปลีใส่ไก่
ค่ะค่ะ หมกหัวปีใส่ไก่นะคะ มาค่ะ
หรือว่าเราจะเรียกหมกไก่ใส่หัวปลีดี
ได้อะไรก็ได้ค่ะ
เอ๊ะหรือว่าหมกหัวปลีใส่ไก่ก็เหมาะเหมือนกันนะ
เอออ่าหมกหัวปีใส่ไก่นี่แหละดีละ
อ่า
เหมาะละ
ถ้า ถ้าคุณผู้ชมได้ดูนะครับ ลองคอมเมนต์บอกนะครับ ว่าตั้งชื่ออะไรดี <laughs> มาครับ
<laughs>
มีอะไรบ้างครับแม่
มาค่ะ อันนี้ไก่นะคะสะโพกไก่ของคุณยายนะคะ สามสะโพกนะคะ ยายหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ
อืม
นี่นะคะ ที่จะมีกะทิหกช้อนนะคะ นี่นะคะกะทิหกช้อนนะคะ
ครับ
มีใบแมงลักค่ะ มีใบมะกรูดนะคะ
อืม
สามสี่ใบซอยนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชานะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนค่ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะคะ มีไข่หนึ่งฟองนะคะ
อืม
อันนี้เครื่องแกงก็จะมีพริกแดงจินดานะคะ แล้วแต่ตามชอบท่านผู้ชมชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ ต้นตะไคร้ซอยสองต้นนะคะ ข่านิดหน่อยนะคะ ซอยแล้วกระเทียมห้าหกกีบนะคะ ต้นหอมแดงสามสี่หัวนะคะ แล้วก็ซอยอย่างนี้นะคะ
อืม
แล้วมีปีมีหัวปีของคุณยายนะคะหนึ่งหัว จะมีมะนาวนะคะ เดี๋ยวยายจะบีบเอาไว้บีบใส่ตอนแช่ หัวปีเราจะได้ไม่ดำนะคะ
อ๋อมีใส่เกลือกับใส่มะนาวอีกที
อืม มาค่ะ ค่ะมาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะบีบน้ำลงไปเลยนะคะ
อืม ครับ
บีบน้ำมะนาวลงไปอย่างนี้เลยนะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
อันนี้คุณผู้ชมเขาแนะนำมาด้วยเนาะ
ค่ะ
ตั้งนานแล้วนะครับว่าใส่น้ำมะนาวก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เอาทั้งเกลือทั้งมะนาวเลยครับทีนี้
ค่ะ เราจะได้ไม่ไม่ฝาดด้วยนะคะเวลาเรากิน
อืม ช้อนเม็ดมะนาวออกด้วยนะครับ
ค่ะ ถ้าเอาเม็ดลงไปเดี๋ยวมันจะขมนะคะ ท่านผู้ชม <laughs>
อืม เดี๋ยวมันจะเผลอเข้าไปในอาหารของเรานะครับ
ค่ะ นี่นะคะ มาค่ะ ปีกล้วยของยาย
หั่นหัวปลีครับ
ยาย ยายชอบเรียกปีกล้วยนะคะ ท่านผู้ชม <laughs>
อืม
หั่นหัวปลีก่อนนะคะ นี่นะคะ
อืม
อันนี้
นี่ครับ เขาจะเปลี่ยนสีเร็วมาก
อัน ค่ะ คุณยายจะไปซื้อคุณยายซื้อมาเมื่อวานนี้นะคะ หัวละห้าบาท <laughs> ถูกมากค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเอาแกนออกแบบนี้นะคะ
แกนเราไม่ใช้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ นี่นะคะ คุณยายก็จะเอา อันนี้เขาออกนะคะ นี่นะคะ
อืม แล้วก็ซอยเลยนะครับ
นี่ค่ะซอยเลย
มาแล้วครับ หลบอยู่หลังเสาทำไมล่ะลูก
<laughs> ไก่น้องกับข้าวอยู่นะนะกุ้ง แม่ตักไว้ให้แล้วน่ะ
อืม นี่ครับ
นี่นะคะ
อืม ใส่หัวปีก่อนครับ อันนี้ทิ้งไว้แป๊บเดียวครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่า
ค่ะ นี่นะคะ ดำเลยนะคะ
ดำเลยนะครับ เราเลยต้องมีน้ำมะนาวอะไรอย่างนี้ไว้นะครับ
ค่ะ
นี่
นี่นะคะ
เอานี้ออกนะครับ
นี่นะคะ
แล้วก็ซอยเลย
แล้วเราก็ซอย
แล้ววันนี้เป็นแนวหมกด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ
ค่ะ
มีใบตอง
นี่นะคะ นี่นะคะ
อืมนี่แหละครับ พอมาถึงในนี้ก็ไม่ดำแล้วครับ
ไม่ดำแล้วนะคะ นี่นะคะ
อืม เพราะว่าแกนเราก็ไม่ใช้นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริกกันก่อนนะคะ
อืม
พริกกันก่อนค่ะ
ตำพริกแกงกันครับ
ค่ะ นี่นะคะ
นี่เป็นพริกแกงห่อหมกใช่ไหมเนี่ย
ค่ะพริกแกงห่อหมกนะคะ หมกไก่ <laughs> หมกปี หมกหัวปีนะคะ นี่นะคะ เราก็ตะไคร้ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ
ตะไคร้ครับ ใส่เป็นอย่างๆไป
ค่ะ เพราะว่าอันนี้เขาจะแหลกยากหน่อยนะคะ แต่เราก็ไม่ต้องเอาให้แหลกละเอียดหรอกนะคะ มานี้ค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ
ประมาณนี้
ค่ะ มาเลยค่ะ เราก็จะใส่ทีเดียวเลยนะคะ
หอมแดงกระเทียมครับคุณผู้ชม
กา นี่นะคะ นี่นะคะ คุณยายก็จะเอาหยาบๆแบบนี้นะคะ
อืม ประมาณนี้ครับ
ค่ะ นี่นะคะ
อืม พริกแกงอันนี้เวลาใส่ตะไคร้มันออกหอมๆอย่างเงี้ยเนาะ
หอมใช่หอมนะคะ นี่นะคะ
นะครับคุณผู้ชม พริกแกงนะครับ
นี่นะคะ แกงของคุณยาย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาหัวปลีเราไปล้างก่อนนะคะ เพราะว่า
อืม
เราแช่เกลือกับน้ำมะนาวไว้นะคะ
ล้างสักหน่อยครับคุณผู้ชม
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มจะเปรี้ยวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
สับมะนาวออกมาเลยนะครับ
ค่ะ
<laughs> ต้องล้างก่อนแบบนี้แหละครับ อืม สองรอบ
ค่ะ เราล้างสักสองรอบนะคะ
อืมเอาความเปรี้ยวออกจากตัวเขาครับ
ค่ะความ ความเปรี้ยวกับความเค็มนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อื้อหือ
นี่นะคะ
สีสวยๆเลยนะครับคุณผู้ชม
คุณยายจะใส่พริกลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ
พริกแกงที่เราตำไว้ครับ
ค่ะพริกแกงที่เราตำไว้นะคะ
เดี๋ยวเราจะคลุกเข้าเข้าในชามนี้เลย
ค่ะ ค่ะ น้ำปลานะคะ
ปลาครับ
ผงปรุงรสนะคะ
อืม
น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราใส่แล้วเราก็จะคลุกทีเดียวเลยนะคะ
อืม ใบมะกรูด
ใบมะกรูดซอยหน่อยนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ
ตอกไข่ใส่อีกทีครับ
ค่ะ นี่นะคะ
โอ้โห แล้วก็น้ำกะทิ
กะ ทิของเรานะคะ
ทีเดียวเลยครับคุณผู้ชมโอ้โห
ค่ะ เราก็จะมาคลุกเคล้าทีเดียวกันเลยนะคะ
อืม ความจริงก็เป็นเมนูทำไม่ยากนะเนาะหมกเนี่ย
ค่ะ ไม่ยากหรอกค่ะ
อืม
นี่นะคะ ไก่ของคุณยายค่ะ ลงมาเลย
เนื้อไก่ครับ อันเนี้ยเสร็จเลยสำหรับการเตรียมเพราะว่าเดี๋ยวเราแค่เพิ่มใบโหระพานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปิดไอ้ลองลองตูดใช่ไหม ลองก้น
ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย
อ๋อใส่จากในนี้เลย
ใช่ใช่ใบแมงลักค่ะ
อืม รวดเร็วด้วยนะครับคุณผู้ชม แม่ก็จะคนให้เข้ากันไปเลยครับ
ค่ะนี่นะคะ
ขยำขยำ
ง่ายๆนะคะ
อืม
นะคะ ยายใส่ใบแมงลักลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ
เอาเป็นใบแมงลักนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ผมนึกว่าโหระพา
<laughs> ใบแมงลักค่ะ
นี่ใบตองของแม่นะครับแม่ก็จะ
ค่ะ
ตัดเป็นหกเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ
ค่ะ นี่นะคะ จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
อืมเรียบร้อย
ค่ะ เรียบร้อยก่อนนะคะ
ห่อกันเลยครับ
ค่ะ ถึงขั้นตอนห่อแล้วนะคะ มาค่ะ
ได้หลายห่ออยู่แล้วเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เดี๋ยวคุณยายเปิดแก๊สไปก่อนดีกว่าเนาะ ให้น้ำมันร้อนหน่อยๆนะคะ
อืมเปิดแก๊สกันแล้วครับ
เปิดแก๊สอ่อนๆไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ
อืม ตัดเป็นแนววงกลมอย่างนี้นะครับ
ค่ะ นี่นะคะ ยายก็จะเอาวางแบบนี้เลยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ
อืมเราห่อแบบนี้เลย
ค่ะ ห่อแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็กัดด้วยไม้จิ้มฟัน
ค่ะ นี่นะคะ เราจะมีไม้
นี่
นี่ค่ะ
อืมเหมาะมากครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
นี่สวยๆเลยนะครับ
ยายก็จะใส่นี่เลยนะคะ ใส่ซึ้งเลยนะคะ
อืมเหมาะมากครับคุณผู้ชมใส่ซึ้งไว้เลยนะครับเหมาะที่วิธีทำเลยนะครับชอบห่อใบตองเลยนะครับ
หอมๆนะคะ
หอมๆอืม
ค่ะ
มันจะหอม
นี่นะคะ อ่า
หอมเดิมนี่เลยนะครับ
นี่นะคะ
อืม
นี่ค่ะ <laughs>
ถ้าจะได้หลายห่อนะครับคุณผู้ชมกินกันให้สะใจเลยครับกินทีหนึ่ง
ค่ะ <laughs>
<laughs> นานๆทีได้กินหมกนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ อ่า
เรียบร้อย
นี่ค่ะ
เดี๋ยวเรานึ่งไว้ประมาณกี่นาทีได้ไหมครึ่งชั่วโมง
ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เพราะมันมีเนื้อไก่ด้วย เดี๋ยวคุณยายกลัวมันกระสุกช้า
อืม โอเคครับเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงมาเจอกันครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับมาครับคุณผู้ชม โอ้ไก่ขัน
ค่ะ
<laughs> ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วครับ มาดูกันครับ
นี่นะคะ ว้าว
โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะ
ได้แปดห่อ
มาค่ะยายจะปิดแก๊สแล้วนะคะ
อืม
ว้าว
ปิดแก๊สแล้วครับ
ค่ะ
เรียบร้อย
ว้าวปุ๊บ
ร้อนๆเลยนะครับ
ร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ
โอ้โห เราจะชิมกันกี่ห่อดีแม่
อ่ะเราเดี๋ยวเราชิม
สามห่อ
ตามห่อนะคะ
อ๋อ โอเค สุดยอด
นี่นะคะ
มาแกะดูกันครับ อืม
ว้าว
อ๋อ หน้าตาออกมา อ๋อ มันมีไข่เนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่มีไข่แล้วมีกะทิ
สีสันก็จะประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ นี่ค่ะ
อืม แม่สวยๆเลยนะเนี่ย แล้วมีใบแบงลักด้วยครับ ตอนนี้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ
ค่ะ นี่นะคะ
อื้อหือ
นี่นะคะ
นี่ครับคุณผู้ชม เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ หมกไก่ใส่หัวปลีหรือหมกหัวปลีใส่ไก่ <laughs> สูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะร้อนๆเลยนะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ
กลิ่นหอมนะครับ หอมใบแมงลักมาเลยนะครับคุณผู้ชม
ว้าว นี่นะคะ ยายชิมก่อน
หอมใบตองนะแม่
อืม
เหมาะมาก เป็นไงครับ
อร่อย รสชาติพอดีเปี้ยเลยแล้วก็หอมใบตองที่เรา หอมใบตองที่เราห่อนึ่งนะคะแล้วก็ใบแมงลักหอมมากเลยนะคะ อืม
กลิ่นหอม หอมจริงนะครับ เวลาเวลาเราหมกอะไรที่ใช้ใบตองครับโอ้โห
อืมหอมมากค่ะ
กลิ่นมันหอมนะหอมธรรมชาติ
รสชาติ ค่ะรสชาติกลมกล่อมมากเลยนะคะเราไม่ต้องใส่พริกเยอะประมาณนี้พอนะคะถ้าไม่งั้นจะเผ็ดเกิน
อืม สีสันหน้าตาก็เหมาะนะครับคุณผู้ชม
หอม
มาชิมกันเลยครับผม
ค่ะมาเลย
มาครับคุณผู้ชมกลิ่นหอมนี้นะครับ
หอมมากเลยนะคะ
อดใจไม่ไหวแล้ว คำใหญ่ๆเลย
อืม ถ้าอีกแบบหนึ่งถ้าท่านผู้ชมมีเวลาท่านผู้ชม เอาไปย่างก็ได้นะคะก็จะหอมอีกแบบหนึ่ง
อ๋อเออก็ได้เหมือนกันเนาะ
เนาะเพราะว่าใบตองจะหอมหอมกลิ่นฟันไฟที่เราย่าง
อืม
นะ
กลิ่นตะไคร้
ใช่ ไข่กับข่า
กลิ่นตะไคร้ขึ้นมาเลยนะครับ โหหอมอร่อยจริง อืมใบแมงลัก เข้ากันมาก
แล้วก็จะมีไข่แล้วก็จะมีกะทิด้วยนะคะ ก็เลย
อืม
หอมค่ะ หอม จะรส
มันเพิ่มเนื้อด้วยหัวปลีด้วยเนาะ
ใช่ใช่ รสชาติจะพอดีมากเลยอ่ะ
อืม
ไม่เผ็ดมาก ไม่เค็มมาก
เป็นเมนูแม่ลูกอ่อนได้ด้วย
ใช่
ลดพริกลงสักหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
ถ้าให้แม่ลูกอ่อนกินไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะคะ
อืม
รสชาติจะพอดีมากเลยค่ะ เรียกน้ำนม
เมนูเรียกน้ำนม
ค่ะ อันนี้คุณยายก็เหมือนแม่ลูกอ่อนแม่คุณยายก็เรียกน้ำนม <laughs> นมบูด
ว้าว
<laughs> นมบูดนะคะวันนี้
อร่อยจริงครับคุณผู้ชมลองไปทำกันดูนะครับ
อร่อย
สูตรนี้ง่ายๆด้วยนะครับ หอม กลิ่นตะไคร้จะพุ่งมาก่อนนะครับ
อร่อย
แล้วก็หอมใบแมงลัก
ค่ะ
แล้วเรา นึ่งใบตองอย่างเงี้ย
ใช่ หอม หอมใบตอง แล้วก็จะมีหอมใบ
อืม
ใบมะกรูดด้วยนะคะ
อร่อยจริงครับ อืม
อืม
ประทับใจเลยอ่ะ
อร่อย
ห่อหมกสูตรนี้ก็ง่ายๆด้วย
ค่ะ ง่ายๆ
โอ้ยอร่อย
<laughs>
โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ พอดีพัตเตอร์ไปโรงเรียนแล้วนะครับคุณผู้ชม <laughs> ระหว่างเรารอนึ่งนะครับ วันนี้เขินกล้อง
ก็งอนแม่เขา
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
<laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ วันนี้ หมก ไก่ใส่หัวปลีนะคะแสนอร่อยของคุณยายค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย